สนับสนุนโดย ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียวหอมเย็นสดชื่น งูอึงกวยตักเพียงแก้ร้อนในเจ็บคอหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะคะ ตีห้าสามสิบนาที ครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมด ข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าค่ะ
เริ่มต้นเช้านี้ด้วยประเด็นข่าวสำคัญครับ นายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีพร้อมคู่สมรสประธานรัฐสภาประธานวุฒิสภา
รวมทั้ง
องค์กรอิสระ
ในจังหวัดต่างๆ
ข้าราชการทหารตำรวจและประชาชนร่วมจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ท้องสนามหลวง ด้านสามเหล่าทัพพร้อมใจยิงสดุดหลวงเฉลิมพระเกียรติ ยี่สิบเอ็ด นัด ขณะที่ประชาชนหลายจังหวัดจัดกิจกรรมวันแม่ร่วมทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล แม่ฮ่องสอนวิกฤตฝนตกทำน้ำป่าทะลักท่วมหลายหมู่บ้านแม่น้ำปายสูงกว่า สาม เมตรเกินกว่าระดับวิกฤตแล้วบ้านเรือนประชาชนพื้นที่การเกษตรและถนนหลายสายได้รับความเสียหายอย่างหนักล่าสุดนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่โกปีที่อำเภอขุนยวมต้องพากันหนีน้ำป่าขึ้นภูเขาครูและชาวบ้านต้องเร่งจัดหาอาหารและน้ำดื่มเดินฝ่ากระแสน้ำเอาไปส่งให้กับเด็กๆอย่างเร่งด่วน เจ้าหน้าที่แจ้งเตือนสามอำเภอทางใต้แม่เสรียงแม่ลาน้อยและศพเมยเตรียมพร้อมรับมือน้ำป่าไหลหลากและแม่น้ำเอ่อล้นตลิ่ง ด้านผู้ว่าแม่ฮ่องสอนสั่งทุกอำเภอและผู้นำท้องถิ่นเตรียมพร้อมอุปกรณ์และกำลังพลเร่งช่วยเหลือชาวบ้านทันทีที่เกิดเหตุ พบศพผู้กองหญิงอายุใกล้เกษียณเสียชีวิตในห้องน้ำพร้อมลูกสาวสองคนเพื่อลูกสาวเล่าไทม์ไลน์แม่ให้ไปซื้อโซดาไฟมาเทใส่ท่อห้องน้ำที่อุดตัน ได้ยินเสียงลูกสาวคนเล็กพูดว่ากลิ่นเหมือนแอร์ไหม้ก่อนจะพบทั้งสามคนหมดสติในห้องน้ำรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือแต่ยื้อชีวิตไม่ได้
ก็เดินขึ้นเดินลงดูมาดูนึกว่าแม่ไปทำทะลวงท่อหรือเปล่าก็ไม่มีหนูก็มามาดูโทรศัพท์แป๊บนึงหนูก็เอะใจหนูก็เลยเปิด ประตูเข้าไปในห้องน้ำเจอเน็ตนอนแม่นอนน้องนอนล้มลงไปที่พื้นปากเขียวทั้งหมดสามคนแม่น่าจะเป็นคนใส่เข้าไปแล้วมันต้องมีกลิ่นเหม็นแบบเยอะมาก
ด้านเพื่อนตำรวจเผยผู้กองรักลูกสาวมากคงไม่คิดสั้นฆ่ายกครัวคาดคงเทโซดาไฟใส่ท่อแล้วลูกสาวคนเล็กเข้ามาในห้องน้ำสูดก๊าซพิษจนหมดสติแม่กับลูกสาวอีกคนเข้าไปช่วยเลยรับก๊าซพิษไปด้วย ขณะที่อาจารย์ออสเผยโซดาไฟอย่างเดียวไม่ทำให้เสียชีวิตยกเว้นกินเข้าไปแต่หากใช้โซดาไฟผสมน้ำยาล้างห้องน้ำหรือน้ำยาซักผ้าขาวอาจทำให้เกิดก๊าซคลอรีนหรือในท่ออาจจะมีก๊าซไข่เน่าหากสูบดมเข้าไปถึงตายได้ตำรวจเร่งส่งศพไปชันสูตรหาสาเหตุที่แน่ชัด ชายแดนใต้ระอุกล้องวงจรปิดจับภาพสองคนร้ายเดินถือระเบิดไปป์บอมคนละลูกปาใส่จุดตรวจริมถนนเพชรเกษมพื้นที่อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสก่อเหตุสุดอุกอาจไม่สนสายตาประชาชนที่ขับรถผ่านไปมา แรงระเบิดดังสนั่นทำเจ้าหน้าที่ทหารบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งนายโชคดีชาวบ้านไม่โดนลูกหลงเจ้าหน้าที่ปิดกั้นที่เกิดเหตุเตรียมเก็บหลักฐานเช้าวันนี้สั่งคุมเข้มพื้นที่พร้อมเร่งไล่ล่าคนร้ายคาดก่อเหตุสร้างสถานการณ์ แท็กซี่หัวร้อนเข้าพบตำรวจสน.สุทธิสารหลังก่อเหตุใช้มีดฟันหัวผู้โดยสารสาวบาดเจ็บสาหัสไม่พอใจเมาแล้วอาเจียนใส่ถุงขณะอยู่บนรถโชเฟอร์เรียกเงินห้าร้อยบาทเพิ่มเป็นค่าเสียเวลาแต่ผู้โดยสารจ่ายแค่สองร้อยแล้วก็ปิดประตูเสียงดังเลยหยิบมีดไล่ฟันหัวผู้โดยสารเจ้าตัวยอมรับมีปากเสียงกับผู้เสียหายและเพื่อนในรถจนคุมอารมณ์ไม่อยู่อ้างถูกดูหมิ่นเหยียดหยามทั้งปาเงินใส่หน้าดูถูกว่าขับแท็กซี่ประกอบกับเครียดเรื่องของครอบครัวและหนี้สินส่วนมีดมีไว้ป้องกันตัวหากย้อนเวลากลับไปได้จะไม่ทำแบบนี้อยากไปขอโทษผู้เสียหายที่โรงพยาบาล ด้านตำรวจเผยเข้าข่ายทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสส่วนจะเข้าข่ายพยายามฆ่าหรือไม่รอผลตรวจจากแพทย์เบื้องต้นปล่อยตัวชั่วคราวเรียกมารับทราบข้อหาวันนี้ นักเรียนชายชั้นม หก อนาคตไกลขี่รถจักรยานยนต์ตกหลุมกลางถนนแจ้งวัฒนะบาดเจ็บสาหัสเลือดคั่งในสมองป้ารำไห้หลานชายเป็นนักฟุตบอลได้โควต้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยแต่มาประสบอุบัติเหตุทำให้เสียโอกาสและอาจเล่นฟุตบอลไม่ได้อีกเบื้องต้นแจ้งความเอาผิดหน่วยงานที่รับผิดชอบให้ถึงที่สุดชาวบ้านเผยถนนเป็นหลุมแบบนี้มานานแล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุหลายครั้งหลังเกิดเหตุพบบางหน่วยงานย่องกลบหลุมที่เกิดเหตุแต่ว่าไม่แสดงตัวรับผิดชอบด้านรองผอ.แขวงทางหลวงนนทบุรีเผยกำลังเร่งตรวจสอบหลุมอยู่ในความรับผิดชอบของใคร สาวเดินตกท่อระบายน้ำภายในสน.ดุสิตขาซ้ายหักเอ็นฉีกต้องผ่าตัดด่วนพักฟื้นนานนับเดือนขาดงานขาดรายได้แถมมีปัญหาไม่รู้เป็นพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยงานไหนกันแน่ไม่รู้ว่าต้องเรียกค่าเสียหายจากใครล่าสุดผู้ช่วยผอ.เขตดุสิตเผยสน.ดุสิตเช่าพื้นที่จากสำนักงานทรัพย์สินจึงเป็นหน้าที่ของสน.ดุสิตและสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ต้องรับผิดชอบผู้บาดเจ็บด้านรองผู้กำกับควักเงินส่วนตัวจ้างเทปูนหล่อฝาท่อใหม่ส่วนการเยียวยาผู้เสียหายอยู่ระหว่างดำเนินการ
ช่วงนี้เราติดตามเรื่องเล่าการเมืองกันต่อนะคะเริ่มต้นกันที่อดีตพรรคก้าวไกลค่ะหลังจากเพิ่งมีการเปิดตัวไปเมื่อวันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมานะคะล่าสุดก็มีประเด็นที่หมอวรงค์เดชกิจวิกรมเตรียมไปยื่นกกต.วันนี้นะคะให้ตรวจสอบย้อนหลังว่าพรรคถิ่นกาขาวที่เป็นชื่อเดิมสิ้นสภาพก่อนมาเป็นพรรคประชาชนหรือไม่ค่ะโดยนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีโพสต์คลิปแล้วก็ข้อความระบุว่ากรณีที่คนของพรรคประชาชนออกมาตอบโต้ว่าตนไม่อัปเดตข้อมูลและยืนยันว่าตอนนี้มีสาขาพรรคครบทั้งสี่ภาครวมถึงคุณแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ได้ให้สัมภาษณ์ว่าหนึ่งสัปดาห์ก่อนมีการประชุมจัดตั้งจนครบก็ย้ำว่าประเด็นที่ต้องตรวจสอบไม่ใช่การตรวจสอบที่มีครบในปัจจุบันแต่ต้องย้อนหลังไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ว่ามีครบหรือไม่ค่ะจึงยืนยันในการเดินหน้ายื่นร้องต่อกกต.วันนี้นะคะ สิบสาม สิงหาคมให้ตรวจสอบข้อมูลว่ามีช่วงใดที่ขาดไปหรือไม่ซึ่งหากขาดถึงหนึ่งปีก็จะเท่ากับว่าพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลต้องสิ้นสภาพค่ะ
หัวใจของผมที่ต้องการสื่อสารไม่ใช่มีไม่ครบในปัจจุบันนี้ วันนี้เขามีครบไม่เป็นไร แต่อดีตที่ผ่านมาในช่วงที่เป็นพรรคถิ่นกาขาวมีครบหรือไม่ เราจะต้องไปยื่นต่อกกต.ซึ่งเป็นนายทะเบียนพรรคการเมืองให้ตรวจสอบฐานฐานข้อมูลย้อนหลังว่าพรรคถิ่นกาขาวมีสาขาครบสี่ภาคต่อเนื่องหรือไม่ มีช่วงใดที่ขาดไป และถ้าขาดไปถึงหนึ่งปีเท่ากับว่าพรรคถิ่นกาขาวต้องสิ้นสภาพ การที่พรรคถิ่นกาขาวชาววิไลสิ้นสภาพพรรคการเมืองที่ไปเซ้งเข้ามาต่อยอด จะเป็นอย่างไร
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของพรรคประชาชนค่ะเมื่อวานนี้สสนำโดยคุณวิโรจน์ลักษณะอดิศรก็ไปลงพื้นที่ตั้งโต๊ะรับสมัครสมาชิกที่ตลาดกลางลาดสวายจังหวัดปทุมธานีช่วงหนึ่งคุณวิโรจน์ก็ให้สัมภาษณ์สวนกลับนายแพทย์วรงค์นะคะก็มั่นใจว่าเรื่องนี้จะไม่มีปัญหาอะไรแต่เชื่อว่าเรื่องนี้จะทำให้ประชาชนเห็นปัญหาว่ามีกลุ่มคนที่วันๆไม่ทำอะไรเอาแต่จะคอยจับผิดทำหน้าที่เป็นนักร้องทำร้ายหัวใจประชาชนย้ำว่าพรรคเนี่ยไม่ได้ใส่ใจอะไรและอยากจะร้องเพลงของปามี่ให้ด้วยคืออยากจะร้องดังๆก็ร้องไป
แต่ตอนนี้ปัญหาที่ประชาชนสังเกตและก็รู้สึกละว่ามันมีกลุ่มบุคคล ที่วันๆไม่ทำอะไรแทนที่จะตั้งใจทำงานเพื่อประชาชนแข่งขันกันกับพวกเราไม่ทำอะไรครับคอยจับผิดเล็กๆน้อยๆเพื่อทำร้ายหัวใจประชาชน ไอ้คนเหล่านี้มันมีอยู่ในสังคมจริงๆผมยืนยันครับว่าในนามของพรรคประชาชน เราไม่ได้ใส่ใจอะไรแบบนี้เลยอยากร้องเชิญ อยากจะร้องเพลงปามี่ด้วยอยากจะร้องดังๆร้องไป
ส่วนคดี สี่สิบสี่ อดีตสสพรรคก้าวไกลนะครับที่ถูกกล่าวหาในคดีฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมในปปช.จากการที่ก่อนหน้านี้ยื่นแก้ไขกฎหมายยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นะครับล่าสุดทางประธานปปช.นะครับก็บอกว่ายืนยันจะให้ความเป็นธรรมและไม่กังวลกับการถูกจับตาในการทำคดีนี้เรื่องนี้ทางพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานกรรมการปปช.ยืนยันนะครับว่าไม่กังวลกับการถูกจับตาเพราะว่าคดีนี้อยู่ในหน้าที่ของสำนักไต่สวนที่กำลังดำเนินการแต่ก็เชื่อว่าคดีจะเสร็จไม่ทันตนเองหมดวาระในเดือนกันยายนนี้แน่นอนครับ
ตอบไม่ได้ครับเพราะผมไม่ได้คนทำนะครับเพราะว่ามันอยู่ในหน้าที่ของสำนักไต่สวนของภาคการเมืองนะครับ
คาดว่าจะก่อนที่ท่านจะหมดวาระปีนี้หรือเปล่าครับ
ไม่ทันหรอกครับเพราะผมเหลืออีกสี่อาทิตย์เราก็มองว่า
ปีหน้า
ผมจะเกษียณแล้วจะครบวาระนะครับจะครบวาระเขาก็อยากให้ ให้คล้ายๆว่าไม่น่าจะเร่งรีบตรงนี้มันก็จะเป็นกรณีอย่างนี้ครับมีทั้งบางคนก็อยากจะให้รีบบางคนก็ไม่อยากให้รีบด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เหตุผลแต่ละท่านนะครับแต่สำหรับผมผมก็ถือว่าทุกอย่างที่มาวินิจฉัยก็เป็นไปตามพยานหลักฐาน
ส่วนคดีความเป็นรัฐมนตรีของนายกเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีกรณีที่เสนอชื่อนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีซึ่งศาลรัฐธรรมนูญนัดออกนั่งบัลลังก์วินิจฉัยในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้นะครับเมื่อวานนี้นักข่าวเนี่ยพยายามจะสอบถามนายนครินทร์เมฆไตรรัตน์ประธานศาลรัฐธรรมนูญแต่ว่าท่านประธานก็ปฏิเสธให้สัมภาษณ์เพียงแต่พยักหน้ารับแล้วก็กล่าวสั้นๆนะครับ
สวัสดีค่ะท่านประธานค่ะ ท่านประธานคะกังวลไหมคะที่มีคนจับจ้องการวินิจฉัยในวันที่สิบสี่นี้อะค่ะ
เดือนนี้ก็มีหลายคดีเลยครับที่สังคมให้ความสนใจครับ ตอนนี้เหมือนเหมือนมีก็คือมีนักศึกษาออกไปเคลื่อนไหวกับทางองค์คณะครับผมตอนนี้เรื่องกับทางการศึกษากดดันไหมครับ
กด กดดันไหมคะ
ค่ะในขณะที่เมื่อวานนี้ก็มีการเรียกประชุมแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลนะคะโดยคุณภูมิธรรมค่ะก็ให้ความมั่นใจว่าไม่ต้องกังวล คดีของท่านนายกรัฐมนตรีในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้นะคะโดยเมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ะคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพาณิชย์ได้เชิญแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลมาหารือกันที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลอาทิคุณสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยค่ะคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคมาในฐานะหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะคุณภราดรปริศนานันทกุลรองหัวหน้าพรรคคุณชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยและร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐค่ะคุณภูมิธรรมก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าได้แจ้งในที่ประชุมกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญเตรียมอ่านคำวินิจฉัยคดีของคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกรณีการแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ว่าไม่มีความกังวลค่ะโดยนายกรัฐมนตรีอยากให้พรรคร่วมรัฐบาลสบายใจแล้วก็ให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมช่วงหนึ่งนักข่าวก็ถามว่าทำไม ถึงใช้ตึกไทยคู่ฟ้าประชุมแทนตึกบัญชาการหนึ่งเพราะการประชุมไม่มีนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมด้วยคุณภูมิธรรมก็หัวเราะนะคะแล้วก็บอกว่านายกรับรู้แล้วค่ะ
นายกไม่อยู่ผมก็พอใช้ได้เนี่ยพอดีมันเป็นที่ประชุมที่ทุกคนก็รู้แล้วก็ขออนุญาตท่านนายกแล้วท่านนายกรับรู้ว่าผมจะประชุม ก็ไม่มีอะไรเพราะไม่มีอะไรถึงไม่ได้กังวลเนี่ยถ้ามีอะไรต้องไปแอบซ่อนก็อาจจะไปอยู่ที่ตึกอื่น ให้พรรคร่วมรัฐบาลก็ให้สบายใจก็ท่านนายกเองบอกแล้วว่าเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมเท่านั้นเอง
ก็เท่ากับว่าพรรคร่วมรัฐบาลไม่ได้กังวลอะไรตรงนี้
ก็ไม่มีอะไรน่ากังวล ก็ให้กระบวนการยุติธรรมทำหน้าที่ โอเคไปแล้วเดี๋ยวฝนตก รถเราไปไหนแล้วเนี่ย
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะคุณภูมิธรรมก็เผยว่าได้หารือกันแค่สองเรื่องนะคะระบุว่าในที่ประชุมยังไม่มีการหารือเรื่อง Entertainment Complex ค่ะก็บอกว่าขณะนี้กระทรวงการคลังเปิดรับฟังความคิดเห็นที่จะสิ้นสุดในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ส่วนจะต้องหารือในพรรคร่วมรัฐบาลก่อนส่งเข้าที่ประชุมครม.หรือไม่คุณภูมิธรรมบอกว่าทุกอย่างมีกระบวนการอยู่แล้วขอให้รอเป็นไปตามขั้นตอนนะคะ
ครับ คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีกรณีที่อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ก็คือคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์เนี่ยออกมาปล่อยเป็นคลิปเสียงครับในขณะที่นายกเศรษฐาพูดถึงเรื่องของการทุจริตและบอกว่ากรมศุลกากรมีการวิ่งเต้นมากที่สุดฟังคลิปกันก่อนครับ
ผมมีความลำบากใจมากเลยตั้งแต่นั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยผมเรื่องวิ่งเต้นเรื่องอะไรพวกนี้ นะครับ เป็นเรื่องผมสลดใจอย่างยิ่งเรื่องเกียรติเรื่องศักดิ์ศรีของข้าราชการไทยเนี่ยหายหมด นะครับ เรื่องวิ่งเต้นเนี่ยผมบอกเลยเนี่ยนี่พูดกันในห้องเลยนะนักข่าวไปแล้วเนี่ย กระทรวงกรมที่มีการวิ่งเต้นเยอะที่สุด เป็นหลายๆเท่าเลยเนี่ยก็คือกระทรวงศุลกากรกรมศุลกากร มันสอนให้เห็นนะ ว่าจริงวิ่งเต้นกันเพื่ออะไร นะครับ ถ้าไม่ต้องไปสมัครเรียนคอร์สต่างๆที่มัน ผลิตอภิสิทธิ์ชนขึ้นมาหรอกแล้วก็ไปตีกอล์ฟเพื่อให้แพ้เขาเพื่อที่จะได้เขามีคนช่วยผลักดัน ให้ก้าวให้ก้าวหน้าในที่ในในหน้าที่การงาน อย่าทำเลยครับ เสียศักดิ์ศรีข้าราชการไทยครับ
เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับนี่เป็นคลิปเสียงที่คุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์เนี่ยอดีตสสนครนายกพรรคประชาธิปัตย์ส่งในกลุ่มไลน์ของนักข่าวของพรรคประชาธิปัตย์และจากการตรวจสอบนี่เป็นคลิปเสียงที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่นายกรัฐมนตรีเดินทางไปที่กรมศุลกากรเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานะครับตอนนั้นคุณเศรษฐายังเป็นนายกควบรัฐมนตรีคลังซึ่งเดินทางไปมอบนโยบาย โดยในคลิปเสียงดังกล่าวเป็นช่วงที่นายกรัฐมนตรีพูดในที่ประชุมหลังจากสื่อมวลชนออกจากห้องไปแล้วครับแต่ก็มีเจ้าหน้าที่บันทึกไว้รายละเอียดในคลิปเสียงนายกเศรษฐาบอกว่าตนมีความลำบากใจตั้งแต่ได้มาเป็นรัฐมนตรีคลังเรื่องวิ่งเต้นเรื่องอะไรพวกนี้เป็นเรื่องที่ผมสลดใจอย่างยิ่งเรื่องเกียรติศักดิ์ศรีของข้าราชการไทยหายหมดและบอกว่ากระทรวงหรือว่ากรมที่มีการวิ่งเต้นเยอะที่สุดเป็นหลายๆเท่าเลยก็คือกรมศุลกากร ซึ่งการปล่อยคลิปนี้ออกมาในมุมของคุณชาญชัยเนี่ยต้องการเรียกร้องครับให้มีการแก้ไขปัญหาเหมือนกับที่นายกพูดเอาไว้ในคลิปตั้งแต่เดือนมีนาคมซึ่งท่านนายกก็พูดเองว่ากรมศุลกากรมีการวิ่งเต้นเยอะที่สุดและมีผลประโยชน์ทับซ้อนมากที่สุดก็อยากจะเรียกร้องให้แก้ไขครับ
แต่เห็นได้ชัดนะครับว่ากรมศุลกากรปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสับสนทางการใช้อำนาจและการจัดเก็บการนำเข้าและการส่งออกระยะสิบปีที่ผ่านมาแบบหลิ่วตาข้างหนึ่ง มีการวิ่งเต้นมีการวิ่งเต้นเรื่องตำแหน่งมีเรื่องมีผลประโยชน์ทับซ้อนมีเรื่องข่าวโชว์มีการใช้อำนาจหน้าที่เพราะนั้นท่านนายกเคยประชุมกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ระดับสี่เก้าท่านก็ได้ต่อว่าเขาว่าเป็นกรมหนึ่งที่วิ่งเต้นเก่งที่สุด วันนี้ท่านยังไม่ได้แก้ไขเรื่องนี้เลยข้าราชการเหล่านี้ก็อยากให้ท่านแก้ไขปัญหาเขาแค้นอกแค้นใจว่าทำไมบ้านเมืองถึงเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องเล่ารอบโลกกันต่อค่ะ